มารถเข้าใหม่หนึ่งคันไม่รู้มาจากไหน เหมือนจะหนีจากอรัญมายังมาเจออยู่นี่อีก อ้าวผู้ใหญ่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนมาเนี่ย
มาจากอรัญแล้ว
มาจากยังตามผมมาเหรอผมมาชลบุรีเนี่ย
ใช่
โอ้โหอันนี้เอารถมาทำอะไรเนี่ย
เอามาขายครับลูกค้าจองลูกค้าจะดูแล้ว
อ๋อลูกค้าจะดูรถอ๋อเกียร์ว่างหน่อยผู้ใหญ่เป็นไงครับขับดีไหม
ลูกค้าอยากดูรถ
ใช่ครับ
ขับดีไหมคันนี้
ขับมาจากอะไรเลยเหรอลูกค้าอยากดูรถ
ใช่ อันนี้คือ
ขับดีมาก
ลูกค้าบอกว่าอยากเห็นรถคันนี้ก็เลยเอารถจากอรัญขึ้นมาให้ลูกค้าดูที่ชลบุรี
เสียค่ามันปะเนี่ย
ไม่เสียไม่มีเสียอะไรเลยลูกค้าก็ไม่เสียอะไรเลย
แล้วใครเสีย
เต็นท์เสีย <laughs> โอเคครับผู้ใหญ่
<laughs> ครับผม
มาขอไมค์คืนหน่อยครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
อะไรอะแรงไหมเนี่ย
ตอนนี้เป็น Toyota Revo 2.8 ข้างหลังเป็นเพลาลอย โอ้เป็นรถคอกบอกเลยว่าคันนี้แรงมากผู้ใหญ่ขับมาจากอรัญประเทศคนขับของผมลูกค้าอยากดูเราก็จัดการให้ครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ที่ชมพูเป็นเจ้าของปั๊ม
ที่โชว์รูมของผมเป็นเจ้าของปั๊มนะเติมน้ำมันได้เต็มที่สบายน้ำมันเยอะทุกคัน
เกินลิตรแน่นอน
ครับผมเกินลิตรไม่มีไม่เต็มลิตรแน่นอนครับวันนี้ก็ฝากไว้ที่นี้เสียแบงค์จัดให้ไป